ก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมนะครับ จิสายเถื่อน วันนี้ผมก็ไปสั่งพระเครื่องวัตถุมงคลมาหลายเกจิมากไม่ว่าจะมีหลวงปู่บุญมา พ่อพัดนะครับ หลวงพ่อพัด แล้วก็จะมีเอ่อหลวงปู่แสงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมสั่งท้าวเวสมาองค์หนึ่งนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้พระอะไรนะครับมา เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับว่าจะได้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย มาดูกล่องกล่องสุ่มที่ไปสั่งมานะฮะกล่องสุ่มนี่นี่นี่ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เอาออกก่อน อันนี้ไม่เกี่ยว นี่ นี่ครับ โอ้ย นี่สั่งมาเยอะเลยนี่ อะไรฮะ อ๋อ อันนี้เป็น หลวงปู่บุญมาโอ้ยนะครับเป็นหลวงปู่บุญมานะฮะ อันอันนี้เป็นหลวงปู่บุญมาโชติธโมนะฮะ นะเป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับ นะฮะนี่ ให้ดูเลย นะฮะ นะครับเหรียญรุ่นจปุจตุรพิธพรชัยนะครับผมสั่งมาเจ็ดองค์เดี๋ยวมาดูกัน นี่ หนึ่งสี่ ห้า ครบนะฮะ แล้วก็อันนี้เขาแถมมาให้ผมนะฮะ อันนี้เขาแถมมาให้ผมฟรีนะครับเป็นเอ่อเจริญพรสองนะครับ เป็นเจริญพรสองนะฮะ นี่ นะครับเป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับพิมพ์เดียวกับหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่นะครับพิมพ์เดียวกันนะฮะ เอ้ยมีเส้นด้วย เออเส้นนี่น่าน่าคุ้นนะ เออไม่รู้ว่าของใครมีมั่งหรือเปล่านะ มันมีเส้นเนี่ย มาดูกัน อันนี้เป็นอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะนะครับก็ค่อยๆทยอยรีวิวนะเพราะว่า ถ้ารีวิวหมดเนี่ยตายเลยครับนะ นะครับมาเดี๋ยวมาดูกันเอาไม่ต้องฉีกก็ได้วะนี่ เป็นเนื้ออะไร นะครับอันนี้เลี่ยมกรอบมาอย่างดีเลยนะเนี่ยเลี่ยมกรอบมาอย่างดีเลยนะ เป็นนั่งพานโภคทรัพย์เป็นนั่งพานโภคทรัพย์นะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจะสร้างโดยคุณป๋องสุพรรณนะครับไตรมาสหกสิบสาม นะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวกล้องจะล้ม นะครับเมื่อกี้กล้องจะล้มนะนี่นี่เดี๋ยวดูกันว่าบล็อกทองคำดูตรงไหน อ๋อนี่ไม่ใช่บล็อกทองคำ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะนะครับค่อยๆดูนะครับรีวิวไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้เป็นเสมาร้อยปี เป็นเหรียญเสมาร้อยปี นะครับหลังพัดยศนะฮะ เป็นหลังพัดยศนะครับหลักนะครับเป็นพิมพ์พระราชมงคลวชิราจารย์นะฮะ มันจะมีอยู่ สองพิมพ์นะครับก็คือพิมพ์พระราชกับพิมพ์พระครูแต่ที่ผมนิยมเลยผมว่านิยมสองทั้งทั้งสองพิมพ์อะนะครับอีกพิมพ์พระครูเนี่ยจะเป็นพิมพ์เหมือนหลวงปู่ทิมแล้วก็พิมพ์เนี้ยมันจะเป็นพิมพ์ที่เขาทำออกมาใหม่อีกทีหนึ่งนะ นะครับที่ระลึกนะครับฉลองสมศักดิ์หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ นะฮะ นะนี่ นะครับ อันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นต่อจากเอ่อเสมาแปดรอบนะครับเป็นเวอร์ชั่นต่อจากนะครับ นะฮะ ที่จะเล่นๆกันก็จะมีนะครับ พวกกลุ่มเสมาเนี่ยของหลวงพ่อพัดเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่กลุ่มที่เขาจะเล่นกันนะครับจะมีเสมาแปดรอบ เสือคาบแก้วแล้วก็จะมีเก้าเก้ามหาบารมีนะครับแต่เก้าเก้ามหาบารมีเนี่ยเป็นวัดสร้างนะครับ นะเป็นวัดสร้างนะครับ นะฮะ นี่กลุ่มเขาตามหากันนะครับพวกเนื้อเงินลงเงินเนื้อเงินลงยาทองคำโอ้โห แรงมากนะครับแล้วก็จะมีเสมาร้อยปีเนี่ยที่เพิ่งออกมานะฮะ นี่ เนี่ยอย่างเงี้ยน่าเก็บ ผมว่าน่าเก็บนะครับอย่างนี้น่าเก็บ นะ นะเสมาร้อยปีนะครับพิมพ์พระราชนะฮะ อันนี้เป็น เหรียญท้าวเวสสุวรรณโนรุ่นราชาโชคหลวงปู่หาสุภโลวัดสักวันนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้อะไรเอ่ย อะไร อ๋อห่วงเชื่อมสีหนาทนะครับนี่ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับสีหนาท นะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมมหาสีหนาทนะครับ นะฮะนี่นี่นี่ เหรียญห่วงเชื่อมนะสีหนาทตรงไหนนี่ สิงห์นะฮะสิงห์สีอะไรพวกนี้นะครับเขาจะเรียกสิงห์นะฮะ เป็นห่วงเชื่อมหลวงปู่บุญมาโชติธโมสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะฮะสายเหนียวแห่งเมืองปราจีนบุรีนะฮะ นี่คงกระพันชาตรีแห่งยุคนี้ต้องหลวงปู่บุญมานะฮะนี่ นะฮะ นะเรื่องลือเรื่องคงกระพันนะครับ นี่นี่ ห่วงเชื่อมเขาดูกันตรงนี้นี่ นี่ เนี่ยเขาถึงเรียกว่าห่วงเชื่อมนะครับก็คือ เอาไอ้ตัวห่วงอะนะครับแล้วก็มาเจียเจียแล้วก็มาเชื่อมกับตัวเหรียญนะฮะ มันก็เลยเขาก็เลยเรียกกันว่าเหรียญห่วงเชื่อมนะฮะ นี่ของหลวงปู่ทิมราคาไปเป็นแสนเป็นล้านแล้วนะนี่ เออจะบอกไว้ก่อน นะฮะอันนี้ไม่มีพระ อันนี้เป็น อะไรกล่องกำมะหยี่มีด้วยเหรอวะ อ๋อ เป็นพระกิ่งหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ารุ่นอะไร อ๋อพระกิ่งมงคลเศรษฐีนะครับโชติธโมหลวงปู่บุญมาโชติธโมนะฮะ รุ่นนี้สำนักสงฆ์สร้างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ที่แน่รู้รู้เลยเป็นชุดกรรมการ เป็นชุดกรรมการนะครับเพราะว่ามันตอกกรรมการนะครับนี่นี่เลขจะเห็นชัดไหม เลขสองห้าเจ็ดนะฮะ นี่ทอธงก็คือทองทิพย์นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาจีวรแล้วก็ลงยาฐานฐานเอ ฐานฟ้านะครับนี่ กรรมการนี่มันจะยิงเลเซอร์นะครับหรือยิงหรือตอกผมไม่แน่ใจ นี่นี่ นี่เขียนชัดเลย นี่กรรมการแล้วก็ข้างล่างก็เขียนโชติธโมนะฮะเป็นกิ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเขย่าดู นะครับ แต่ในกล้องนะครับผมได้ยินนะแต่ไม่รู้ว่า ตัวเสียงจะได้ยินหรือเปล่าเพราะว่า นะฮะ เพราะว่าไมค์ผมอะมันไม่ค่อยชัดนะฮะผมด้นสดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น พระคุณแผนหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับจังหวัดอยุธยานะฮะ อ๋อนี่ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับเป็นเนื้อขาวนะฮะ นี่เป็นไงคมชัดนะฮะ เป็นพระคุณแผนหลวงพ่อรวยนะฮะ วัดจัดสร้างหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับแต่ผมก็สั่งมาก่อนนะฮะนี่ นะฮะนี่ข้างล่างเขียนเลยหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ นะกล่องก็จะเป็นกล่องเนี้ยนะครับ นี่ขุนแผนรุ่นโภคทรัพย์หลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะฮะ นะเป็นขุนแผนรุ่นแรกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ก็เช่ามาเก็บไว้ก่อนนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวมาดูรุ่นนี้กันดีกว่า นี่ อันนี้เป็นเนื้อทองแดง เป็นเนื้อทองแดงลงยาส้มนะฮะไม่ได้กุยพื้นนะครับ นะเป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่บุญมาโชติธโม สายเหนียวสายเหนียวแห่งปราจีนบุรี อันนี้คือทองแดง ลงยาชมพู ทองแดงลงยาชมพูนะฮะ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะพี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัวไปก่อนแล้วนะครับนี่ ทองทิพย์นะครับทองทิพย์ อันนี้ปีกเครื่องบิน ยาจีวร นะครับ อันนี้เป็นอะไร เป็นยาเหลืองนะครับ นะโค้ดก็เหมือนเหมือนกันนะโค้ดเขาก็จะเหมือนเหมือนกันแหละครับ นะแต่ละเหรียญนะครับโค้ดก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูโค้ดกัน โค้ดนะครับก็จะเป็น นะครับเป็นกงจักรแล้วก็จะเขียน บอไม้ไม้นะครับก็คือบุญมาก็คือหลวงปู่บุญมานะเป็นกงจักร บอไม้ไม้กงจักรแล้วก็จะตอกรันหมายเลขตรงนี้นะครับนี่รันหมายเลขนะครับ นะฮะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็น เป็นเนื้อทองแดงลงยาฟ้าเอ้ยลงยาชมพูนะฮะนี่ เดี๋ยวมาดูหลวงปู่หานี่ ท้าวเวสหลวงปู่หานะครับ ผมได้มาองค์ร้อยสี่สิบบาท โคตรคุ้มบอกเลยโคตรคุ้มองค์เนี้ย เนี่ยต่อเก้ารอบเนื้อชนวน เป็นชนวนแถมผิวลุ้งด้วยผิวลุ้งลุ้งมากเนี่ยเนี่ยอ่ะให้ดู ลุ้งไม่ลุ้งก็ดูเอาแล้วกันนะครับหลวงปู่หานะฮะวัดสักวันนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ นะฮะ ออกปีหกสามนะครับนี่ นะครับถ้าปีหกห้าก็ ปีลึกแล้วล่ะครับก็ถือว่าปีลึกแล้วครับเพราะว่าเป็นพระสองครบรอบสองปีนะฮะ นี่หลวงปู่หาวัดสักวัน นะครับเก็บได้เก็บนะครับผมบอกเลย รุ่นนี้อนาคตมาแน่นอนหลวงปู่หานะครับรุ่นนี้มาแน่นอนนะ นะครับแพงด้วยนะฮะแล้วก็พิมพ์เดียวกับหลวงพ่อช้างด้วยนะครับพิมพ์เดียวกันนะฮะนี่นะครับ กล่องเป็นกล่องเหลี่ยมนะครับแหลม นะฮะ ก็วันนี้ก็สั่งมาประมาณนี้แหละครับสั่งพระเครื่องนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ผมบอกเลย เนี่ยผมไปสั่งในเฟซมานะ รู้ไหมผมได้มาราคาเท่าไหร่ ผมได้มาสี่ร้อยบาท คุ้มมากครับผมบอกผมพอเขาบอกสี่ร้อยปุ๊บผมปิดเลย เพราะผมเดาว่า อนาคตมันมาแน่นอน เสมาร้อยปีผมบอกเลยมันมาแน่แต่ นะครับราคาตอนนี้มันกำลังพุ่งแล้วก็ช่วงเนี้ย มันเงียบไปแล้วนะครับช่วงนี้ก็คนก็ เงียบมากนะครับ นะฮะ นี่ ตอนนี้ก็เงียบไปแล้วนะ เออแต่ก็ยังไม่เงียบมากคนก็ยังเก็บกันอยู่นะครับตอนนี้เสมาร้อยปี นะครับเพราะเป็นรับเพราะว่าเป็นช่วงเพราะว่า เสมาร้อยปีเนี่ยเป็นนะครับ รับช่วงต่อจากเสมาแปดรอบนะฮะ นะครับ นะครับรับช่วงต่อนะครับ นี่ขุนแผนพ่อรวย แผนพ่อรวย นี่กิ่งหลวงปู่บุญมานี่ นะฮะเป็นชุดกรรมการนะผมได้มา สี่ร้อยห้าสิบก็คุ้มนะครับคุ้มค่านะฮะ คุ้มค่านะครับ นี่ นะผมบอกเลยเนี่ยขายหกเจ็ดร้อยคุ้มเลยนะครับผมบอกเลยขายหกเจ็ดร้อยคุ้มได้กำไรนะฮะ นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าตอนจองนี่เขาจองกันเท่าไหร่แต่ผมได้มาสี่ร้อยห้าสิบนะฮะ นะครับก็ไม่มีแล้วแหละครับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับนะสำหรับ การสั่งพระนะครับก็รีวิวทุกอย่างหมดเลยนะครับ นะรีวิวรวมไปในคลิปเดียวกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับจิสายเตือนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ